สวัสดีครับ อยู่กับช่อง The Toylet นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวของอาวุธแล้วก็ยุทโธปกรณ์นะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกันนะครับ เป็นเรื่องราวของเจ้า Bronco New-Gen นะครับ ซึ่งเป็นรถหุ้มเกราะลำเลียงพลแล้วก็ใช้งานอเนกประสงค์ ซึ่งเป็นสัญชาติของฝั่งเอเชียด้วยนะ อย่างสิงคโปร์นะครับ มาชมข้อมูลกันดีกว่าสำหรับเจ้า Bronco New Generation นะครับ หรือว่า Bronco New Gen เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็ถูกพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงมาจากเจ้า Bronco เอ ที ที ซี เดิมในปี สองพันสิบ นะครับ ซึ่งเจ้า Bronco เดิมเนี่ยก็หลักๆนะครับ ถูกใช้งานโดยกองทัพอังกฤษนะครับสหราชอาณาจักรเนาะแล้วก็ถูกใช้งานในสงครามอัฟกานิสถานด้วยเป็นที่รู้จักในชื่อของ Warthog นั่นเอง โดยการปรับปรุงและพัฒนานะครับมีความอ้างอิงมาจากความต้องการแล้วก็ประสบการณ์ของทหารที่ใช้งานมันเนี่ยในสงครามอัฟกานิสถานนะครับ โดยมีการทดสอบเจ้า Bronco New-Gen นะครับในห้วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นะครับ มีการเปิดตัวตัวต้นแบบเนี่ยสู่สาธารณชนนะครับประมาณปี สองพันสิบสี่ และตัวที่แบบว่าได้รับการพัฒนาสมบูรณ์เนี่ยถูกเปิดเผยมาในปี สองพันสิบหก สุดท้ายนะครับมันก็ถูกวางจำหน่ายในชื่อของ Bronco ทรี นะครับหรือว่า Bronco สาม นั่นเอง เอาจริงๆแล้วเนี่ยสเปคต่างๆเนี่ยเป็นไปเพื่อจุดประสงค์ในการส่งออกนะครับ แล้วก็มันยังโดนใจกองทัพสหราชอาณาจักรด้วยแหละสำหรับเจ้า Bronco ทรี หรือว่า Bronco New Gen นะครับ มีประสิทธิภาพที่สูงกว่า Bronco เดิมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ มีการปรับปรุงโครงสร้างใหม่เพื่อใช้ในการป้องกันกับระเบิดนะครับ มีพื้นที่ภายในที่กว้างขวางมากขึ้น แล้วก็บรรทุกสัมภาระได้มากขึ้นด้วยสำหรับเจ้า Bronco ทรี นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ สิบจุดสอง ตันนะครับ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้เนี่ยถึง หกจุดสาม ตันนะครับ และยังสามารถลากพ่วงได้ที่น้ำหนัก เจ็ดจุดแปด ตันด้วย รวมถึงมันยังสามารถติดตั้งเกราะเสริมเพื่อการป้องกันที่ดีขึ้นได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถึงแม้น้ำหนักมันจะอะไรยังไงนะครับ มันก็ยังเบากว่าเจ้า Bronco เอ ที ที ซี เดิมอยู่พอสมควรเลยทีเดียว เจ้า Bronco ทรี นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่ามันเป็น สอง ตอนใช่ไหม แต่ว่าเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังนะครับ จะอยู่ที่ในส่วนหน้านั่นเอง เจ้า Bronco ทรี เนี่ยว่ากันว่ามันมีขีดความสามารถในการข้ามผ่านหิมะทรายพื้นที่ขรุขระนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ในพื้นที่หนาวจัดอย่างทวีปอาร์กติก หรือว่าพื้นที่ร้อนจัดก็ได้อย่างทะเลทรายนะครับสำหรับการป้องกันตัวของเจ้า Bronco ทรี นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Bronco New Gen หรือว่า Bronco ทรี เนี่ยก็ถูกหุ้มไปด้วยเกราะเหล็กกล้านะครับ มีขีดความสามารถในการป้องกันกระสุนปืนเล็กยาวรวมถึงสะเก็ดกระสุนปืนใหญ่นะครับ โดยพื้นฐานของเขาเนี่ยสามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะในขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรได้สำหรับเกราะพื้นฐานนะครับ แต่ถ้ามีการติดตั้งเกราะเสริมขึ้นมาเนี่ยก็สามารถป้องกันลูกปืนในขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรได้ด้วยและสำหรับบริเวณใต้ท้องรถนะครับ มีการออกแบบให้เป็นลักษณะของ V-shape ใช่ไหม เพื่อเป็นการที่เวลาเจอกับระเบิดหรือว่าระเบิดแสวงเครื่องนะครับ ลักษณะของ V-shape เนี่ยจะกระจายแรงระเบิดออกไปทำให้รถไม่เสียหายหนักเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ และแน่นอนครับหากจะมองไปที่วัตถุประสงค์หลักของเจ้า Bronco New Gen หรือว่า Bronco T เนี่ยซึ่งเขาเป็นยานเกราะลำเลียงพลใช่ไหมเขามีขีดความสามารถในการลำเลียงกำลังพลนะครับไปได้ถึง สิบสอง นายด้วยกันโดยแบ่งเป็นพลประจำรถเนี่ยสองนายนะครับแล้วก็สามารถบรรทุกทหารราบไปได้อีก สิบ นายนะครับทั้งนี้เนี่ยในโมดูลส่วนหน้านะครับจะสามารถบรรทุกคนไปได้เนี่ยสี่คนนะครับและในพ่วงท้ายเนี่ยก็จะบรรทุกเพิ่มไปได้อีก แปด คนด้วยกัน แต่ว่าถึงแม้ว่าวัตถุประสงค์หลักจะเป็นลักษณะของยานเกราะลำเลียงพลนะครับ แต่มันก็ยังสามารถเป็นยานเกราะอเนกประสงค์ได้ด้วยนะครับ โดยโมดูลท้ายเนี่ยหรือว่าพ่วงท้ายนะครับ สามารถเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็แล้วแต่เลยว่าจะต้องการใช้มันในการทำอะไรนะครับ มันสามารถเป็นได้ทุกอย่างให้เธอแล้วอะไม่ว่าจะเป็นยานเกราะลำเลียงพลนะครับ รถพยาบาล ยานเกราะบังคับการนะครับ รวมไปถึงอะไรอื่นๆมากมาย และในเรื่องของอาวุธสำหรับเจ้า Bronco New Gen หรือว่า Bronco T นะครับ ก็มีการเสนอมาพร้อมกับสถานีควบคุมอาวุธระยะไกลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาวุธเนี่ยสามารถเลือก custom ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนกลในขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ปืนกลในขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือว่าจะเป็นการจับคู่กันระหว่างปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร มาพร้อมกับเครื่องยิงลูกระเบิดในขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ รวมไปถึงยังสามารถติดตั้งอาวุธอื่นๆได้มากมายเลยล่าสุดนะ มีการติดตั้งปืนคกในขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร บริเวณพ่วงท้ายด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆสำหรับเครื่องยนต์นะครับ เจ้า Bronco T เนี่ยใช้เครื่องยนต์ดีเซล Turbocharger แบบ หก สปีดนะครับ ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดเนี่ยได้ประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีพิสัยการปฏิบัติการเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเขาสามารถลุยน้ำลึกโดยที่ไม่ต้องมีการเตรียมการได้ถึง สี่ เมตรเลยทีเดียว สำหรับข้อมูลทั่วไปนะครับ เจ้า Bronco New-Gen หรือว่า Bronco T เนี่ยมีความยาวอยู่ที่ประมาณ แปดจุดหก เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม เมตร แล้วก็มีความสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เมตรนะครับ ขีดความสามารถในการข้ามผ่านอุปสรรคของเขาเนี่ยก็สามารถวิ่งบนพื้นที่ลาดชันได้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นที่ลาดเอียงเนี่ยได้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถข้ามผ่านอุปสรรคที่มีความสูงได้ถึง หนึ่ง เมตรนะครับ สามารถข้ามผ่านคูกว้างได้ที่ สอง เมตร และอย่างที่ผมบอกเขาสามารถลุยน้ำลึกโดยไม่ต้องเตรียมการเนี่ยได้ที่ สี่ เมตรเลยทีเดียว และนั่นก็คือเรื่องราวของเจ้ายานเกราะลำเลียงพลอเนกประสงค์อย่าง Bronco New-Gen หรือว่า Bronco T นะครับ ก็เรียกได้ว่าดูจากประสิทธิภาพและสมรรถนะของเขาเนี่ยก็โดนตาโดนใจกองทัพสหราชอาณาจักรนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ถ้าหากมีข้อมูลใดที่ผมอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้าง หรืออาจจะผิดพลาดไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ผมขออภัยไว้ณที่นี้เลยทีเดียวนะครับ และถ้าหากมีท่านใดที่อยากเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ รบกวนคอมเมนต์ให้ผมด้วยความสุภาพด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากๆทุกๆคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ จะพยายามเร่งทำให้นะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเสียงอะไรไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็จะสังเกตได้ว่าเสียงผมเนี่ยเหมือนจะหายหายอะไรนิดนึงนะครับอ่ะคลิปนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ
Into the toilet as fast as